ครับ วันนี้ผมจะมาลองติดตั้งตัว Microsoft Office สองพันยี่สิบเอ็ด ดูนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไฟล์มาจากที่แหล่งไฟล์หนึ่งนะครับ ได้มาแล้วก็ยังไม่เคยใช้งาน ก็พอดีต้องการใช้งานอยู่ด้วย ก็จะมาลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานดูนะครับว่าติดตั้งได้ไหม แล้วติดตั้งเสร็จแล้วมันจะใช้งานได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมก็คลิกไฟล์ไฟล์ติดตั้งสำหรับ Tool สำหรับติดตั้งหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมี Main Window มี Utility and Setting แล้วก็ Download Office นะครับผมก็มาที่ Main Window นะครับ แล้วก็เลือก Microsoft Office สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เลือกที่ Pro Plus สองพันยี่สิบเอ็ด Volume นะครับ ก็เฉพาะที่ใช้งานนะครับ อันไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็ติ๊กออกไป ส่วนผมก็ใช้งานแค่นี้นะครับ ก็เป็น หกสิบสี่ บิต นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ก็หลังจากนั้นก็ install Office นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดคลิกติดตั้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ก็รอให้ระบบทำการติดตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักสักประมาณหนึ่งนะครับ just moment ดูว่าจะประมาณกี่นาทีนะครับในระหว่างรอนะครับ ผมใช้เป็นติดตั้ง Microsoft Office สองพันยี่สิบเอ็ด บน Windows สอง Windows สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็หาตัวติดตั้ง Office นานเลยนะครับ แต่ว่ายังยังไม่ยังไม่สามารถใช้งานได้ ยังไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ ก็ พอเจอตัวนี้นะครับ ผมก็เลยมาลองติดตั้งดูว่ามันจะติดตั้งได้ไหม แล้วติดตั้งไปแล้วจะสามารถใช้งานได้ไหม อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ก็ลองดูก่อนนะครับ ซึ่งผมก็หามาติดตั้งหลายตัวแล้วเหมือนกัน เนื่องจากว่าผมลง Windows ใหม่แล้วมีแค่ สองพันเจ็ด ที่เป็น license นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ support tool หลาย ๆ ตัวก็เลยจะหาเวอร์ชันใหม่มาลงนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ น่าจะอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ก็เร็วเหมือนกันนะครับ น่าจะจะเสร็จแล้วนะครับ อ่า ก็ต้องบอกก่อนว่า สองพัน อ่า Windows สิบเอ็ด เนี่ย อ่า ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ตัวเก่าๆเนี่ย มันก็ใช้ได้ไม่ค่อยดีนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็แนะนำให้ลงเป็นเวอร์ชัน อ่า แอปพลิเคชันเวอร์ชันใหม่ดีกว่านะครับ พวก Microsoft Office พวก Word Excel อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ finish แล้ว จากนั้นผมก็มาที่ Utility and Setting นะครับ อ่า ก็คลิกติ๊กให้เรียบร้อยนะครับ ก็คลิกที่ Office Retail นะครับ อ่า วี แอล ก็น่าจะเป็น Volume License หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็คลิกให้มัน process ไปก่อนนะครับ มันจะทำการตรวจสอบ อ่า operation ต่างๆ นะครับ ว่ามัน success ไหม complete ไหมนะครับ โอเค หลังจาก complete เสร็จปุ๊บ ก็ activate Office นะครับ ก็หลังจากคลิกแล้วก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นเป็น button คลิกได้เนี่ย จะเป็นตัวโปรแกรมที่เราเลือกมาใช้งานนะครับ อันไหนที่ไม่ได้ใช้งานมันก็จะเป็นลางๆ โอเค อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่คลิกไปแล้วถ้าทำการ activate เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็จะตัวจางๆก็จะหายไปนะครับ น่าจะเสร็จแล้ว โอเค หลังจากนั้นเราก็ลองปิดไป แล้วก็เดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวลองเปิดใช้งานดูนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ไหม โอเค เดี๋ยวลองเปิดเป็นโปรแกรมเปล่าๆ เป็น Microsoft Office นะครับ Excel อยู่นี่นะครับ อ่า เปิดได้นะครับ New Program อ่า ได้นะครับ น่าจะ work อยู่เหมือนกัน ตรวจสอบ Option เขา นี่นะครับ Product Activate ใช้ได้นะครับ โอเค ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ก็หลังการทดสอบ ก็โอเคจบแค่นี้นะครับ